สวัสดีค่ะ พี่ๆชั้นป .6 นะคะ วันนี้พบกับครูตุ๊กนะคะ สัปดาห์ละ1ครั้งนะคะ วันนี้เราจะ เรียนเกี่ยวกับเรื่องของ การสร้างสรรค์งานศิลปะจากรูปและพื้นที่ว่างนะคะ พื้นที่ว่างเด็กๆได้เรียนไปแล้วนะคะ ทีนี้อยากจะให้เด็กๆทำผลงานอีกหนึ่งชิ้นนะคะ โดยมีกติกานะคะ การทำงานศิลปะนะคะ โดยเฉพาะการวาดภาพ ควรจัด ให้รูปภาพในกรอบมีสัดส่วนที่พอเหมาะพอดีกับพื้นที่ว่าง จึงจะดูสวยงามน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ภาพวาดที่มีพื้นที่ว่างพอเหมาะ จะทำให้สัดส่วนต่างๆภายในภาพมีความสมดุล ดูไม่โล่งหรืออึดอัดจนเกินไป อันนี้เด็กๆต้อง เป็นข้อควรระวังเลยนะคะ ดูภาพนี้นะ เห็นไหมคะ ตัว ห่านตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็จะมี ความที่เป็นตัวเขาเนี่ยกับพื้นที่ว่างๆข้างรอบๆเนี่ย จะค่อนข้างสมดุลกันนะคะ ภาพหนึ่งนะคะเป็นตัวอย่างนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เป็นภาพต้นไม้นะคะ ต้นไม้จะอยู่ฝั่งหนึ่งนะคะ ถ้าเกิด เราใช้ มือลากนะคะ เส้นเนี่ยนะคะ สังเกตดูได้เลยว่า ภาพเนี้ยนะคะจะแบ่งออกเป็น2ส่วนเด็กๆเห็นไหมคะ สองส่วนเนี่ยพื้นที่จะใกล้เคียงกันนะคะ ส่วนหนึ่งนะคะจะเป็นภาพ ส่วนหนึ่งจะเป็นพื้นที่ว่าง แต่ไม่ได้หมายความว่าว่างไปเลย ก็ต้องมีเรื่องราวอะไรประกอบเข้ามาด้วย แต่ว่าลักษณะการใช้สีหรือว่าการ ขนาดเนี่ยก็จะเล็กลงทำให้มันมีพื้นที่ว่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้มาถึงภารกิจของพวกเราแล้วนะคะ เด็กๆนะคะจะต้องวาดภาพนะคะ สร้างสรรค์งานศิลปะจากรูปและพื้นที่ว่าง ตามจินตนาการ โดยจัดภาพให้มีเรื่องราว และพื้นที่ว่างในภาพอย่างเหมาะสม วันนี้นะคะครูตุ๊กมีโจทย์มาให้ก็คือจะมีวัว1ตัว มีกระต่ายนะคะ มีไก่ แล้วก็มีแพะนะคะ เด็กๆต้องนำสัตว์ต่างๆเหล่านี้นะคะ มาใส่ลงในภาพนี้นะคะ โดยจัดวางนะคะ ให้มีพื้นที่ว่างที่เหมาะสมนะคะ จะใส่เรื่องราวอะไรไปก็ได้ จะอยู่ที่บริเวณสวนสัตว์ อยู่ที่บ้าน จะอยู่ที่สนาม อะไรก็แล้วแต่นะคะ เด็กๆต้องเป็นคนออกแบบแล้วก็คิดสร้างสรรค์เองนะคะ ครูตุ๊กรอชมผลงานของทุกคนอยู่นะคะ แล้วถ้าเสร็จแล้วก็ระบายสีให้สวยงามและส่งมาให้ครูตุ๊กได้ตรวจด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ